ภาษาอังกฤษเจตเด่นดวงบริพันธ์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์วิเคราะห์ชัดพิธาหมดหวังเป็นนายกแล้วพร้อมแนะนำสิ่งที่ควรทำต่อไป จากกรณีการเมืองไทยที่มีประเด็นร้อนแรงอย่างต่อเนื่องในการโหวตนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยทำให้มีประชาชนรวมไปถึงคนดังหลายคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นจำนวนมากล่าสุดทางด้านภาษาอังกฤษเจตหรือดอกเตอร์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์โพสต์ข้อความมุมมองการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันที่สิบเก้าเดือนกรกฎาคมนี้ระบุว่าอาจารย์ว่าใครจะได้เป็นนายกครับอาจารย์คำถามหลังไมค์ที่เจอบ่อยช่วงนี้เลยวันๆนี้ได้คำถามเรื่องการเมืองเยอะกว่าคำถามวิทยาศาสตร์อีกก็เลยขอเอาโพสต์เก่าที่เคยเขียนเตือนปนทำนายเอาไว้ตั้งแต่หลังเลือกตั้งเสร็จใหม่ๆมาให้ดูครับ ที่เขียนตอนนั้นความหมายคือการฟอร์มรัฐบาลมีแค่แปดพรรคก้าวไกลบวกเพื่อไทยบวกอื่นๆเราจับมือกันให้แน่นๆก็พอแล้วไม่ต้องไปพยายามหาพรรคอื่นเพิ่มเพราะเขาก็คงไม่พร้อมจะย้ายข้างมาร่วมด้วยหรอกจากนั้นก็โหวตไหโตคุณพิธาเป็นนายกถ้าไม่สำเร็จก็ควรจะจับมือกันไว้แล้วก็โหวตคุณเสนสถาต่อโดยยังไม่ต้องสลายขั้วไปจับมือพรรคร่วมรัฐบาลเก่า ซึ่งตอนโพสต์ไปนี่มีหลายคนก็ไม่ค่อยเข้าใจนะไม่ว่าจะเป็นด้อมส้มหรือด้อมแดงมีคอมเมนต์ไม่พอใจกันเหมือนกันแต่ตอนนี้สถานการณ์มาถึงวันนี้แล้วน่าจะพอเห็นภาพแล้วนะว่านี่คือเส้นทางที่ควรจะเป็นตามครรลองประชาธิปไตยกลับมาคำถามหลักตกลงคิดว่าใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยเบอร์คุณพิธา บอกเลยว่าหมดหวังแล้วครับถึงพรุ่งนี้จะมีความพยายามขอโหวตใหม่โดยเสนอชื่อคุณพิธาก็ตามก็จะมีผู้ประท้วงแน่ๆว่าเป็นการยื่นญัตติซ้ำไม่สามารถทำได้ซึ่งผมว่าเป็นเหตุผลที่ฟังขึ้นยกเว้นเสียแต่ว่ามีการเสนอชื่อคนอื่นมาแข่งด้วยอันนี้ถึงจะนับเป็นญัตติใหม่ ถ้าประธานสภาคุณวันนอร์ฝืนให้มีการโหวตชื่อคุณพิธาเพียงคนเดียวเป็นนายกก็ฟันธงได้ว่าเสียงรับรองเห็นชอบให้เป็นนายกนั้นไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงแน่ๆส่วนเรื่องศาลรัฐธรรมนูญที่จะมีการลงมติพรุ่งนี้เช้านั้นเป็นแค่มติว่าจะรับคำฟ้องไว้พิจารณาหรือไม่ยังไม่ใช่การลงมติไม่ได้มีผลต่อการปฏิบัติหน้าที่แต่จะมีผลให้บางคนเอาไปเป็นข้ออ้างหาข้อตำหนิคุณพิธาเพิ่ม สิ่งที่คุณพิธาน่าจะทำต่อคือประคับประคองพรรคก้าวไกลให้ปฏิบัติงานต่อไปในสี่ปีจนไปสู่การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ที่คาดหวังว่าจะได้เสียงเลือกมากขึ้นกว่าครั้งนี้ขึ้นไปอีกและถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะพยายามเป็นรัฐบาลร่วมกับพรรคเพื่อไทยจับมือกันไว้ให้เหนียวแน่นเพราะการเป็นรัฐบาลการเป็นฝ่ายบริหารมันสามารถสร้างผลงานและผลักดันนโยบายของพรรคให้เป็นรูปธรรมได้มากกว่าเป็นฝ่ายค้านเยอะเบอร์คุณเสนสถา ถ้าดูแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยทั้งสามท่าน ผมคิดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าคุณเสนสถาอยู่ในสภาวะที่พร้อมที่สุด โดยเฉพาะในด้านสุขภาพร่างกาย รวมไปถึงวัยวุฒิที่กำลังเหมาะสมทีเดียว ถ้าพรุ่งนี้การเสนอให้โหวตเลือกคุณพิธาถูกตีตกไปตามเหตุผลข้างบนพรรคก้าวไกลควรจะเสนอแคนดิเดตของเพื่อไทยเพื่อโหวตเลือกนายกไปเลย และน่าจะเป็นคุณเสนสถานี่แหละ ตามข่าวล่าสุด เห็นว่าทางพรรคเพื่อไทยก็มีความเห็นเช่นนั้น ซึ่งต้องมาลุ้นกันว่าการที่เป็นชื่อคุณเสนสถาแล้วว่าจะทำให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาที่เคยไม่เห็นชอบกับคุณพิธาจะเปลี่ยนใจมาเลือกคุณเสนสถาหรือไม่ โดยเฉพาะในกรณีที่คุณเสนสถาไม่ได้ถูกโจมตีประเด็นภาษามลายูหรือภาษามาเลหนึ่งร้อยสิบสองและอื่นๆมาก่อน อย่าลืมว่าการแก้ไขภาษามลายูหรือภาษามาเลหนึ่งร้อยยี่สิบสองเป็นแนวนโยบายของพรรคก้าวไกลไม่ใช่ของพรรคร่วมตามมา ส่วนความเป็นไปได้นั้นผมว่า ห้าสิบ ห้าสิบ มีสิทธิ์ลุ้นอยู่ ตัวแปรสำคัญ คือพรรคภูมิใจไทย และพรรคประชาธิปัตย์รวมถึงสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภากลุ่มที่เคยออกปากว่าจะเลือกตัวแทนจากพรรคที่ได้เสียงข้างมาก แต่ติดข้ออ้างเรื่องภาษามลายูหรือภาษามาเลหนึ่งร้อยสิบสอง เบอร์ประวิตร ถ้าหลุดจากคุณเสนสถาก็ต้องบอกว่าตามข่าวที่ได้ยินมาทั้งก่อนและหลังเลือกตั้ง โดยเฉพาะเมื่อมีแนวโน้มว่าประยุทธ์มีเสียงน้อยลงกว่าสระบิมากๆ ตัวเก่งคนสำคัญคือประวิตรตามที่กลุ่มอิลิทเขาวางตัวกันไว้ จุดแข็งของประวิตรที่คุณพิธาและคุณเสนสถาไม่มีแน่ๆคือเสียงของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาที่ประวิตรได้รับการยอมรับมากกว่าทั้งสองท่านนั้นมาก ดังนั้นได้เสียงพรรคการเมืองมาอีกไม่เยอะมากนัก โดยเฉพาะจากพรรคร่วมรัฐบาลเดิมก็โหวตชอและแล้วได้เสียงเกิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า ไม่ยาก แต่ถ้าจะฟอร์มรัฐบาลที่ไม่ใช่เสียงข้างน้อย ซึ่งจะทำงานลำบากก็ต้องพึ่งเสียงจากพรรคการเมืองที่มีเสียงมากพอ และก็ไม่พ้นจะเป็นเพื่อไทย เพราะก้าวไกลยืนยันไม่ร่วมกับลุงทุกคน อันนี้ก็จะเกิดการสลายขั้วขึ้น พร้อมข้ออ้างว่าต้องทำเพื่อให้ประเทศชาติเดินหน้าได้ และถ้ามีการสลายขั้วเกิดขึ้น ถึงจะมีพรรคเพื่อไทยมาร่วมด้วยกับประวิตรก็ไม่น่าจะเป็นแคนดิเดตของเพื่อไทยที่จะได้เป็นนายก อ้างอิงกรณีที่ถ้าขนาดคุณเสนสถายังไม่ผ่านการโหวตจากสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาทำให้ต้องใช้ผู้มีบารมีสูง อย่างประวิตรมาเป็น เบอร์สรุป หนึ่งจุดการโหวตเลือกนายก พรุ่งนี้คุณพิธาไม่ได้รับเลือกแน่ และอาจจะมีการเสนอชื่อคุณเสนสถาแทน สองจุดคุณเสนสถาอาจจะได้รับเลือกเลยทันที โดยแปดพรรคนี้ยังจับมือกันอยู่ ผมอยากให้เป็นข้อนี้ สามจุดถ้าโหวตแล้ว คุณเสนสถาก็ยังไม่ได้รับเลือกอยู่ดี เราก็ได้เห็นการสลายขั้วจับมือกันใหม่แน่ๆซึ่งเตรียมใจให้ดี ถ้าประวิตรจะเป็นตัวเก่ง ปัจฉิมลิขิตอย่าไปคาดหวังอะไรกับเรื่องมารยาททางการเมือง น้ำใจนักกีฬา ฉันทามติประชาชน รอครับ เขาไม่สนใจกันหรอกในโลกความจริง ปัจฉิมลิขิตสองเรื่องที่จะขอแก้ภาษามลายูหรือภาษามาเลสองร้อยเจ็ดสิบสองก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับ เพราะแก้ไม่สำเร็จแน่นอน ติดเรื่องต้องใช้เสียงสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภามาโหวตฆ่าตัวตายกันเอง เขาไม่ทำหรอก ถึงจะบอกว่าทำเพื่อให้เห็นสันดานที่แท้จริง ก็ไม่จำเป็นหรอกครับ เพราะน่าจะเห็นสันดาน เห็นธาตุแท้กันไปแล้วนะห้าร้อยห้าสิบห้า